อยากลดน้ำหนักอยากควบคุมน้ำหนักกินโปรตีนให้เพียงพอกับความต้องการของเราในแต่ละวันนะคะทุกคนถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักนะคะเภสัชเอมแนะนำว่าให้เอาน้ำหนักตัวของคุณนะคะคูณด้วย 1.5 โดยออกมาเป็นกรัมคือเป็นปริมาณของโปรตีนที่คุณควรจะต้องได้รับในแต่ละวันนะคะเภสัชเอมนั้นน้ำหนักอยู่ที่ ประมาณ 40 นะคะทุกคนเภสัชเอมก็จะเอา 1.5 คูณด้วย 40 นะคะถ้าต้องการที่จะลดน้ำหนักนะคะก็จะออกมาเป็นอยู่ที่ 60 กรัมใช่ไหมคะทุกคนวันนี้เภสัชเอมกินข้าวกับแกงปลานิ่ลใส่ต้นตูนนะคะทุกคนเภสัชเอมก็จะได้รับปลา จาก เนี่ยค่ะมื้ออาหารนะคะจำนวน ประมาณ 100 กรัมแล้วนะคะทำให้เภสัชเอมได้รับโปรตีนเข้าไปแล้วในวันนี้อยู่ที่ประมาณ 20 กรัมนะคะนอกจากนี้เราก็ยังได้รับจากพวกนมด้วยนะคะก็รวมๆแล้วยังไงก็ได้ให้ถึง ตามขนาดของโปรตีนที่ร่างกายของเราได้รับในแต่ละวันของเภสัชเอมน้ำหนักอยู่ 40 ก็คูณ 1.5 เข้าไปก็ต้องได้รับอยู่ที่ 60 กรัมต่อวันค่ะเพื่อนๆพี่ๆลองคูณคำนวณดูนะคะแล้วยังไง บอกเภสัชเอมใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ